เก็บกันเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นไข่นี่เน่าแล้วก็มี แอดต้องถ่ายไปด้วยเนาะ ไอ้นี่ไปด้วยเนาะ ลมฝนก็ตกนะเนี่ย ดูสิ โพดบ่ล่ะ โพดบ่ โพดบ่ พี่น้องเอ้ย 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 โพดบ่ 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 สามดอกตรงนี้สวยๆ อ่ะ อัพ โทษเด้อ เก็บตรงนี้อีกบานๆ นี่ เอ๊ะ โทษ ปะโท ปะโท เปิดให้ดูก็ได้ นี่ตรงนู้นดอกหนึ่ง เนี่ยแต่ขามาเลย ครับ นี่อ่ะ ตรงนี้อีกสองดอก ดูสิ เอาแต่ขามาเลย นี่อ่ะ ดอกหนึ่ง นี่อ่ะ อีกดอกหนึ่ง นี่อ่ะ โอ้ย ของแท้ ของแท้พี่น้องเอ้ย ไป หาต่อเลย